สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถกอดีตส่องอนาคตนะครับทุกคืนวันเสาร์ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที นะครับ คืนนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวเหตุการณ์สำคัญ ในต่างประเทศซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ เรื่องที่ทั่วโลกวิตกกังวลตอนนี้ก็คือวิกฤตการณ์อิหร่าน ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับชาติตะวันตก ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลหรือยิว เพราะว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งตรงนี้ อาจจะส่งผลทำให้เกิดวิกฤตการณ์น้ำมันของโลก ครั้งล่าสุด ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์เราจะเห็นได้ชัดว่า ทุกๆครั้งที่เกิดวิกฤตการณ์น้ำมันนั้นมักจะเป็นผลมาจากสงคราม นะครับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ของโลกที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนั้น เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางทั้งสิ้น แล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นไปค่อนข้างมาก อย่างวิกฤตการณ์น้ำมันครั้งแรก ก็เป็นผลสืบเนื่องระหว่างสงครามในตะวันออกกลาง ระหว่างชาติอาหรับกับอิสราเอล ก็ทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า วิกฤตการณ์น้ำมันครั้งที่สองก็ทำให้น้ำมันขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า วิกฤตการณ์น้ำมันครั้งที่สองนั้นเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เกี่ยวเนื่องกับสงครามระหว่างอิรักกับอิหร่าน และการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านนั่นเอง ครั้งนี้ ใจกลางของปัญหาก็อยู่ที่อิหร่าน เนื่องจากว่าอิหร่านนั้นพยายามพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ขึ้นมา โดยที่อิหร่านก็บอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เอาไปใช้เป็นพลังงานเป็นวัตถุประสงค์ในทางสันติ แต่ว่าชาติตะวันตกก็สงสัยว่า จะพัฒนาระเบิดอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ ก็เลยมีการไม่พอใจเกิดความขัดแย้งกันขึ้นมา ได้มีมตินะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศยุโรปนั้นมีมติที่จะคว่ำบาตรอิหร่านคืองดการนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านเนี่ยในวันที่หนึ่งกรกฎาคม แต่อิหร่านก็ชิงที่จะตอบโต้ซะก่อนโดยการงดส่งน้ำมันส่งออกไปยังฝรั่งเศสและอังกฤษ ความตึงเครียดก็เกิดขึ้นเกิดการคาดการคาดหมายว่าอิหร่านจะปิดช่องแคบเฮอร์มุสซึ่งเป็นช่องแคบสำคัญในการลำเลียงน้ำมัน ที่มีอยู่ปริมาณมาก ในตะวันออกกลางหรือไม่ ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกา ก็มีการคว่ำบาตร กับทางอิหร่านโดยการสั่งการไม่ให้สถาบันการเงินของสหรัฐ ไปทำธุรกรรมกับธนาคารกลางของอิหร่าน นี่คือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นและเกิดความวิตกกังวลว่า ตรงนี้จะนำมาสู่สงครามใหญ่หรือไม่ ถ้าเกิดสงครามใหญ่ก็จะทำให้ ในแง่ของราคาน้ำมันนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดสงครามอุปทานของน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยจะหายไปจำนวนมากเนื่องจากอิหร่านเป็นประเทศส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับสองในกลุ่มโอเปกนะครับ แล้วก็เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับสี่ของโลก นี่คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ท่านผู้ชมครับเวลาเกิดวิกฤตการณ์สงครามขึ้นในตะวันออกกลางนั้น จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้น แล้วเกิดสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า stagflation ก็คือสภาวะที่อัตราเงินเฟ้อสูงมากแล้วเศรษฐกิจก็ซบเซาทั่วโลกด้วย เป็นภาวะที่กระทบกับทุกประเทศอย่างประเทศไทยก็เคยเจอสภาวะดังกล่าว ในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์น้ำมันของโลก ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ โดยที่ครั้งครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยนั้นปรับตัวสูงขึ้นถึง ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้นอัตราเงินเฟ้อก็ขึ้นสูงนะครับ แล้วปี สองสาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั้นก็ขึ้นไป สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นภาวะที่เราจะต้องบริหารจัดการและดูแลให้ดีนะครับ ความน่าเป็นห่วงก็คือว่าหลังจากที่สำนักงานปรมาณูสากล ไอ เอ อี เอ เข้าไปขอทำการสำรวจพื้นที่ซึ่งสงสัยว่าจะมีการพัฒนาโครงการระเบิดนิวเคลียร์นั้นปรากฏว่าอิหร่านก็ไม่ให้ความร่วมมือที่ดีนักนะครับ แล้วก็ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนา ในเรื่องของโครงการนิวเคลียร์ก็เลยเกิดความขัดแย้งขึ้นมา ล่าสุดเนี่ยน้ำมันดิบที่ทะเลเหนือก็ขึ้นไปเหนือระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งก็ถือว่าสูงมาก ฉะนั้นถ้าความขัดแย้งยังดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยโอกาสที่คนไทยเราจะได้ใช้น้ำมัน ห้าสิบ บาทต่อลิตรเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก และประกอบกับ ในแง่นโยบายเราก็จำเป็นที่จะต้อง ลดการอุดหนุนและปล่อยให้ลอยตัวเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาระยะยาว ก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดทีเดียว ถ้าเกิดปัญหาสงครามขึ้นมา แล้วก็เกิดวิกฤตการณ์น้ำมันขึ้นมาก็จะส่งผลกระทบต่อในแง่ของการนำเข้า การส่งออก โดยเฉพาะการส่งออกนั้นก็น่าจะชะลอตัวเพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกซึ่งดูเหมือนว่า กระเตื้องขึ้นบ้างในฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นก็อาจจะชะลอตัวลงมาอีกเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเป็นเศรษฐกิจที่บริโภคน้ำมันบริโภคพลังงานค่อนข้างมาก นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการ ล่าสุดนั้นแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยจะไม่ได้สูงมากนักแล้วก็ยังสามารถควบคุมได้ให้อยู่ในเป้าหมาย ที่รัฐบาลกำหนด เงินเฟ้อเดือนล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่เชื่อว่าเดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคมถ้าสถานการณ์ความขัดแย้ง ในตะวันออกกลางวิกฤตการณ์อิหร่าน ยังไม่ดีขึ้น ก็จะส่งผลทำให้กดดันให้ราคาน้ำมันสูงขึ้น และจะทำให้ต้นทุนในการผลิตสินค้าโดยทั่วไปเพิ่มขึ้นด้วยก็จะทำให้ราคาสินค้านั้น ปรับตัวสูงขึ้น แต่ว่าโชคดีอยู่นิดนึงที่ รัฐบาลเองก็มีนโยบายในการที่จะปรับเพิ่มค่าแรง ค่าแรงขั้นต่ำ คนที่จบปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้ก็ช่วยประคองสถานการณ์ได้บ้างเพราะว่าทำให้ผู้คนมีรายได้เพิ่มขึ้น ที่จะเอาไว้ต่อสู้กับภาวะที่ค่าครองชีพอาจจะสูงขึ้นอย่างมากในอนาคต ที่ เป็นผลมาจากปัจจัยภายนอกเป็นด้านหลัก ตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับเดี๋ยวช่วงที่สองเราจะไปตรวจสอบย้อนรอยย้อนอดีตว่า วิกฤตวิกฤตการณ์น้ำมันครั้งสำคัญนั้นล้วนเกิดเกี่ยวเนื่องกับสงครามมันมีผลกระทบอย่างไรบ้าง แล้วอัตราเงินเฟ้อเศรษฐกิจโลกขยายตัวอย่างไร
ไม่อาจย้อนคืนเวลา ช่วยซับน้ำตาให้โลกเรา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับท่านผู้ชมครับเราจะไปย้อนอดีตย้อนรอยนะครับว่าที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกนั้นได้เกิดวิกฤตการณ์น้ำมันกี่ครั้ง แต่ละครั้งนั้นล้วนเกี่ยวเนื่องกับความขัดแย้งและสงครามในตะวันออกกลางนะครับตรงนี้ส่งผลกระทบต่อผู้คนทั่วโลกไปสำรวจดูครับ
น้ำมันดำรงตนเป็นปัจจัยการผลิตอันสำคัญยิ่ง หากโลกไร้น้ำมันแล้ว ลองนึกภาพดูว่าการดำรงชีวิตของมนุษย์ในวินาทีนี้จะมีสภาพเป็นเช่นไร และในเมื่อน้ำมันทรงคุณค่าอย่างยิ่งนั่นเอง จึงเกิดฉากประวัติศาสตร์หลายครั้งหลายคราที่มีการแย่งชิง หรือถึงขั้นก่อเป็นสงครามน้ำมันเลยทีเดียว จากเจ้าของน้ำมันกับประเทศมหาอำนาจเจ้าอาณานิคม เฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางกับสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซียเป็นอาทิ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ราคาน้ำมันจากบ่อของตะวันออกกลาง บาร์เรลละไม่ถึงสิบเซนต์ มาวันนี้น้ำมันดิบของโลกก็ติดปีกทะยานอยู่ระหว่างบาร์เรลละ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ และหากมีการเปิดฉากสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลและสหรัฐ มีการคาดการณ์กันว่า ราคาน้ำมันในตลาดโลกจะเข้าสู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลอย่างแน่นอน ในขณะนั้นประธานาธิบดีคูเรชแห่งสหรัฐกล่าวว่า ความยิ่งใหญ่ของประชาชาติทั้งหลายอาจอยู่ที่การถือครองปิโตรเลียมและผลิตผลของมันที่นำไปใช้ได้ และสงครามโลกครั้งที่สอง ถือว่าเป็นสงครามที่เน้นยุทธศาสตร์น้ำมันเพื่อชัยชนะยิ่งกว่าสงครามครั้งใดๆที่ผ่านมา ก่อนเกิดสงครามเยอรมันและญี่ปุ่นขาดทรัพยากรพลังงาน จึงดิ้นรนเพื่อถือครองแหล่งถ่านหินและน้ำมัน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เยอรมันบริโภคน้ำมัน สี่สิบสี่ ล้านบาร์เรล แต่ต้องนำเข้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อังกฤษบริโภค เจ็ดสิบหก ล้านบาร์เรล รัสเซีย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาร์เรล และสหรัฐใช้ถึง หนึ่งพัน ล้านบาร์เรล และเมื่อเยอรมันเข้ายึดครองโรมาเนีย ซึ่งเป็นแหล่งนำเข้าน้ำมันอันสำคัญของตัวเอง ก็เร่งการผลิตน้ำมันจนถึง สิบสาม ล้านบาร์เรล ทั้งยังพัฒนาเทคโนโลยีกลั่นถ่านหินให้เป็นน้ำมัน ด้านญี่ปุ่นเองต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีความไม่แน่นอนเพื่อหาแหล่งพลังงาน จึงบุกแมนจูเรียเป็นแหล่งน้ำมันสำคัญ เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐตึงเครียด เดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สหรัฐงดส่งน้ำมันให้ญี่ปุ่น และยึดทรัพย์สินของญี่ปุ่นในสหรัฐ ทำให้ญี่ปุ่นตอบโต้ด้วยการส่งฝูงบินโจมตีฐานทัพเรือสหรัฐที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ นี่เป็นตัวอย่างของสงครามครั้งสำคัญที่ต้องพึ่งพิงน้ำมันดุจเม็ดเลือดที่จะนำไปสู่การชี้ขาดชัยชนะของคู่สงคราม จากสงครามโลกย่อมาสู่สงครามระดับภูมิภาคอย่างภูมิภาคตะวันออกกลางหรือซีกโลกอาหรับที่ประเทศมหาอำนาจเจ้าอาณานิคมโดยสหรัฐและอังกฤษเป็นผู้นำเปิดฉากฉกฉวยพลังงานน้ำมันด้วยกลยุทธ์อันหลากหลายวิธีการ การก่อสงครามในอัฟกานิสถานและอิรักนั้นเบื้องลึกก็คือสงครามน้ำมันที่ดำเนินมาราวสิบปี และเหตุการณ์ที่สหรัฐและนาโต้ทิ้งระเบิดลิเบียก็มองว่าเป็นการเข้ายึดแหล่งน้ำมันชั้นดีปริมาณมากจากประเทศนี้ หรือกลยุทธ์ล้มรัฐบาลที่ตนเองควบคุมไม่ได้แล้วตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้นมาก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างกรณีอิหร่านช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลภายใต้การนำของมูฮัมหมัดโมซาเดกเจรจาทำความตกลงเพื่อแบ่งสรรผลประโยชน์กับบริษัท เอ ไอ โอ ซี แต่ล้มเหลว รัฐบาลชาตินิยมของอิหร่านจึงยึดกิจการมาเป็นของรัฐ ต่อมารัฐบาลสหรัฐก็ร่วมมือกับอังกฤษปิดล้อมอิหร่านจากนั้นก็ใช้องค์กร ซี ไอ เอ บ่อนทำลายรัฐบาลโมซาเดกแล้วสนับสนุนให้เชคชาขึ้นมาเป็นกษัตริย์ภายใต้การอุปถัมภ์ของสหรัฐและได้เกิดตำนานการต่อสู้ของขบวนการมุสลิมหัวรุนแรงภายใต้การนำของโคไมนีจนสามารถโค่นล้มชาได้ในที่สุด หรือกลยุทธ์ที่มีกลุ่มผูกขาดในการผลิตและค้าน้ำมันเข้าไปรับสัมปทานเป็นบรรษัทข้ามชาติอันใหญ่โตของเหล่าจักรวรรดินิยม รัฐบาลของตะวันออกกลางได้พยายามเจรจาต่อรองผลประโยชน์จากบรรษัทที่เข้าไปรับสัมปทานอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะเข้ามีส่วนร่วมในกระบวนการอุตสาหกรรมน้ำมันที่มีองค์ประกอบด้านการผลิตการขนส่งการกลั่นการจัดจำหน่ายและการกำหนดราคา ปี สองพันห้าร้อยสาม ประเทศอาหรับตั้งกลุ่มโอเปกเพื่อต่อรองกับบริษัทที่ได้รับสัมปทานขุดเจาะน้ำมัน โดยกลุ่มโอเปกมีสมาชิก สิบสาม ประเทศ คืออิหร่าน อิรัก คูเวต ซาอุดิอาระเบีย เวเนซุเอลา อาบูดาบี อัลจีเรีย เอกวาดอร์ กาบอง อินโดนีเซีย ลิเบีย ไนจีเรีย และกาตาร์ ซึ่งมีปริมาณส่งออกน้ำมันสูงสุดของโลก กลุ่มโอเปกได้ใช้น้ำมันเป็นยุทธศาสตร์กำหนดราคาให้สูง เป็นการเพิ่มรายได้เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง เหตุที่โอเปกสามารถต่อรองและควบคุมปริมาณการผลิตได้ เพราะมีศักยภาพในการผลิตถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตน้ำมันทั่วโลก และมีน้ำมันสำรองถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันสำรองทั้ง สี่สิบสอง ประเทศ โลกมีวิกฤตน้ำมันถึง สาม ครั้ง โดยวิกฤตน้ำมันครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดจากสงครามอาหรับกับอิสราเอล วิกฤตน้ำมันครั้งที่สองเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยุคที่โคไมนีโค่นล้มพระเจ้าชา ตามมาด้วยสงครามอิรักอิหร่าน วิกฤตน้ำมันครั้งที่สามเกิดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามมาด้วยสงครามอ่าวเปอร์เซียในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งอาจจะนิยามคำว่าวิกฤตน้ำมัน นั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันอย่างมาก จนเป็นสาเหตุให้เศรษฐกิจโลกถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด โดยวัดจากตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมของโลก วิกฤตน้ำมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความไม่สมดุลในการผลิตและการบริโภคเท่านั้น แต่เกิดจากสงครามและการผูกขาดด้วย ในระยะอันใกล้เกิดปรากฏการณ์อาหรับสปริง คือการลุกขึ้นต่อต้านผู้นำในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ ลิเบีย ซีเรีย เยเมน และคูเวต อีกทั้งในปีนี้สถานการณ์ทางการเมืองของอิหร่าน อิรัก ไนจีเรีย คาซัคสถานก็ตึงเครียดเช่นกัน สิ่งที่สรุปได้ก็คือ โลกใบนี้สิ้นสุดยุคน้ำมันถูกไปนานแล้ว และมีเสียงลือว่าเราจะมีน้ำมันใช้ได้อีกไม่เกิน ห้าสิบ ปี นั่นหมายถึงน้ำมันจะยิ่งมีคุณค่าและยิ่งมีการแย่งชิง สงครามน้ำมันจะปรากฏให้เห็นบ่อยขึ้นหรือไม่
เรามีความเชื่อว่า สิ่งเลวร้ายกำลังจะผ่านพ้นไป สิ่งดีๆจะเข้ามาทดแทน มาฟื้นฟูกันใหม่ เพื่อประเทศไทยของเราทุกคน
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับเราไปถกอดีตย้อนรอยประวัติศาสตร์กันแล้วนะครับช่วงที่สามเราจะไปส่องอนาคตวิเคราะห์แนวโน้มในอนาคตว่าวิกฤตการณ์อิหร่านความขัดแย้งในตะวันออกกลางสงครามที่จะเกิดขึ้นนั้นจะส่งผลกระทบต่อวิกฤตการณ์น้ำมันและเศรษฐกิจโลกอย่างไรนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นได้สี่กรณีนะครับกรณีแรกนั้นก็คือความขัดแย้งไม่ลุกลามมากนะครับแต่ว่าอิหร่านนั้นงดการส่งออกน้ำมันไปทางยุโรปนะซึ่งเป็นคู่กรณีกันอยู่ โดยที่ยุโรปนั้นมีความต้องการที่จะนำเข้าน้ำมันจากอิหร่าน ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสามของความต้องการของน้ำมันในยุโรปที่จะนำเข้ามาใช้ในในประเทศยุโรปทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็คือกรณีที่อิหร่านนั้น งดส่งน้ำมันไป โดยที่อิหร่านไม่ตัดสินใจตอบโต้ด้วยความรุนแรงด้วยการปิดช่องแคบเฮอร์มุส ตรงนี้จะทำให้น้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนน้ำมันดิบในทะเลเหนือนั้นจะสูงกว่านั้นนะครับ อาจจะขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว ตรงนี้ถ้ามองในแง่ของภาพรวมเศรษฐกิจโลก แล้วก็อุปทานน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยจะเกิดภาวะตึงตัวขึ้นทันที ตอนนี้ก็เกิดภาวะตึงตัวขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ายุโรปก็จะต้องนำเข้าน้ำมันจากส่วนอื่นๆของโลก ก็จะมีผลกระทบ แต่ว่ายังมีผลกระทบไม่มาก แต่ว่าปัจจัยเนี้ยมันจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้บรรดานักค้าน้ำมันนักเก็งกำไรเนี่ยเอาไปเป็นสาเหตุในการเก็งกำไรปั่นราคาน้ำมันขึ้นมาได้ ถ้าสถานการณ์จบโดยเร็วก็จะดีกว่า คือความขัดแย้งจบ นะแต่ว่าความขัดแย้งจะ จบ โดยที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าอิหร่านก็ไม่ยอมฮะก็ดื้อที่จะ พัฒนาโครงการนิวเคลียร์ ความน่าเป็นห่วงมากๆเนี่ยคือกรณีที่สอง คืออิหร่านตอบโต้ชาติตะวันตกโดยการปิดช่องแคบเฮอร์มุส ซึ่งเป็นช่องแคบที่สำคัญในการลำเลียงน้ำมันดิบ จากตะวันออกกลาง ไปยังทางตะวันตก ตรงนี้อาจจะทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถ้ายืดเยื้อยาวนาน อาจจะทำให้ราคาน้ำมันขึ้นไปถึง สองร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ นี่คือกรณีที่อิหร่าน ตอบโต้การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของชาติตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือยุโรปนะครับ ซึ่งทางยุโรปนั้นมีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะคว่ำบาตร ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม แต่ว่าอิหร่านก็ตอบโต้ไปแล้วนะครับ โดยการงดการส่งออกน้ำมันไปที่ฝรั่งเศสและอังกฤษ กรณีที่สองที่จะมีการปิดช่องแคบเฮอร์มุสนั้น ก็มีความเป็นไปได้ไม่สูงนักนะครับ เพราะว่าถ้าอิหร่านตัดสินใจตอบโต้โดยการปิดช่องแคบเฮอร์มุสนั้น จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของอิหร่าน แล้วอาจจะสร้างแรงกดดันทางการเมืองภายใน ซึ่งมีความเสี่ยงทางการเมืองมากอยู่แล้ว ถ้าเราไปดูช่องแคบเฮอร์มุสนั้น เป็นช่องแคบที่มีปริมาณของการลำเลียงน้ำมันดิบนั้น สูงถึง สิบเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งก็คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ อุปสงค์ของความต้องการใช้น้ำมันทั้งหมดในตลาดโลกนะครับ ฉะนั้นโอกาสเป็นไปได้น้อย ถ้าอิหร่านไม่จวนตัวจริงๆ ไม่จนมุมจริงๆเนี่ยคงไม่ใช้มาตรการนี้ตอบโต้ เพราะว่าตัวเองได้รับผลกระทบในทางเศรษฐกิจและประชาชนของตัวเองก็จะเดือดร้อนด้วย เพราะรายได้หลักของประเทศนี้มาจากการส่งออกน้ำมัน กรณีที่สามก็คือกรณีที่ อิสราเอลนั้นเกรงว่าอิหร่าน จะ ยิงระเบิดนิวเคลียร์ไปที่อิสราเอล เพราะว่า ผู้นำของอิหร่านนั้นเคยให้สัมภาษณ์หรือเคยให้ความเห็นว่าต้องการลบประเทศอิสราเอลออกจากแผนที่โลก ฉะนั้นก็เกิดความวิตกกังวลในหมู่ผู้นำอิสราเอลเช่นเดียวกันว่า ถ้าอิหร่านสามารถพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ได้เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเรื่องที่น่ากลัวมากก็ต้องตอบโต้จัดการกับอิหร่านก่อนอาจจะมีการส่ง กองทัพหรือว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษในการเข้าไปทำลาย จุดเป้าหมายคือไม่ได้ประกาศสงครามที่เป็นทางการแต่ว่าส่งกองกำลังพิเศษกองทหารเนี่ยไปทำลายจุดเป้าหมายของโครงการนิวเคลียร์ กรณีที่สามที่เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนั้นจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งก็เป็นระดับที่จะส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงทั่วโลกแล้วก็เศรษฐกิจในชาติตะวันตกนั้นน่าจะชะลอตัวลง กรณีนี้เนี่ย ผมคิดว่า ทางสหรัฐอเมริกาและยุโรปนั้นอาจจะเข้า ไม่เข้าไปเกี่ยวพันโดยตรง แต่ว่าอาจจะช่วยเสริมการปฏิบัติการของอิสราเอล แต่ภายใต้รัฐบาลโอบามาของสหรัฐซึ่งมีแนวนโยบายต้องการใช้วิธี ที่เป็นแนวทางสันติวิธีในการแก้ปัญหาโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ก็ไม่น่าจะทำให้ปัญหาลุกลามมาก แต่ถ้าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐพรรครีพับลิกันชนะการเลือกตั้ง แล้วปรากฏว่าสายเหี่ยวขึ้นมามีอำนาจหรือสายที่มีแนวความคิดทางการเมืองแบบขวาจัดหน่อย โอกาสที่จะเกิดกรณีที่สี่จะเกิดขึ้นก็คือเกิดสงครามใหญ่ระหว่างอิหร่านกับชาติตะวันตกรวมทั้งอิสราเอลด้วย ตรงนี้ยังไม่สามารถที่ประเมินได้ว่าราคาน้ำมันจะปรับตัวสูงขึ้นไปขนาดไหน ปัญหาวิกฤตการณ์อิหร่านนั้นอาจจะไม่รุนแรงเท่ากับในอดีตเพราะว่าเนื่องจากว่าการผลิตน้ำมันของโอเปกแล้วก็อิหร่านนั้นเมื่อเทียบกับการผลิตน้ำมันทั่วโลกนั้นตอนนี้มีสัดส่วนลดลงบ้างนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่ เรียกได้ว่าเป็น non OPEC member ก็คือกลุ่มที่ผลิตน้ำมันส่งออกที่ไม่ใช่สมาชิกของ โอเปก เนี่ยก็มีสัดส่วนในการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้น ก็หวังว่าสถานการณ์จะไม่เลวร้ายเหมือนในอดีตนะครับแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยคนไทยก็ต้องเตรียมตัวสำหรับสถานการณ์นี้ด้วยการใช้น้ำมันอย่างประหยัด ใช้น้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพธุรกิจอุตสาหกรรมทั้งหลายก็พยายามที่จะต้องลงทุนเพื่อให้การผลิตและการใช้เทคโนโลยีประหยัดพลังงานเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างจริงจัง แล้วจริงๆแล้วกระทรวงพลังงานเองก็มีโครงการหรือมีกองทุนนะครับที่ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมนั้นจะ ขอเม็ดเงินไปลงทุนเพื่อประหยัดน้ำมันเพื่อใช้เทคโนโลยีในการที่จะลดการใช้พลังงาน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมรับสถานการณ์ให้ดีเพราะว่าเป็นปัจจัยภายนอกที่ นอกเหนือความสามารถของเราที่จะไปกำหนดนะครับแล้วมันเป็นเรื่องความขัดแย้งระดับโลกซึ่งเกิดขึ้นมายาวนานในประวัติศาสตร์ ท่าทีที่ต่อต้านตะวันตกนั้นเกิดขึ้นอย่างชัดเจนหลังการปฏิวัติอิสลามปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยอายาตุลาโคไมนีนะครับโค่นล้มระบบกษัตริย์ของชาปาราวีซึ่งเป็นระบอบที่สนับสนุนตะวันตกความขัดแย้งก็ต่อเนื่องยืดเยื้อมายาวนานนะครับแต่ว่าโลกจะอยู่กันได้อย่างสันติได้ก็ด้วยการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมแล้วก็แบ่งปันกันอย่างเสมอภาคนะครับการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะไปแย่งชิงทรัพยากรของอีกประเทศหนึ่งโดยไม่เหมาะสมโดยไม่เป็นธรรมก็เกิดความขัดแย้งมากขึ้นแล้วกระทบกับชาวโลกทุกคนนะครับ ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับร่วมสนุกกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับถามคำถามก็คือว่า กรณีสี่กรณีที่วิกฤตการณ์เกิดขึ้นในอิหร่านนั้น กรณีไหนที่ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันมากที่สุดนะครับท่านผู้ชมตอบคำถามเข้ามาสองท่านแรกที่ถูกต้องจะแจกหนังสือให้นะครับ คืนนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ผมอนุสรณ์ ธรรมใจพร้อมทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ